สวัสดีครับ ครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน สืบเนื่องนะครับจากคลิปที่แล้วนะครับ เกี่ยวกับรายชื่อ 23 รายชื่อของนักเตะไทย ที่จะลงสนาม ใน ทัวร์นาเมนต์เมเจอร์ของฟีฟ่านะครับก็คือคัดเลือกรอบคัดเลือกชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียนะครับถือว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ใหญ่นะครับ ก็มันมีเรื่องราวของการเข้าใจนะครับในทัวร์นาเมนต์นะครับว่าทัวร์นาเมนต์ไหนเป็นผลได้ผลเสียนะครับกับ ฟุตบอลทีมชาติไทย ซึ่ง เราจะต้องมีมุมมองแบบนานาอารยประเทศนะครับ ที่เขาพัฒนาทางด้านฟุตบอลแล้ว เราจะไม่ได้ใช้มุมมองทางการมองในลักษณะมองในย่านอาเซียนของเรานะ เพราะว่าถ้าเราคิดนะครับอยากจะ ขึ้นไปทัดเทียมกับประเทศที่เขาพัฒนาฟุตบอลแล้วเนี่ยในย่านเอเชียเนี่ย เราจะต้องมีมุมมองที่กว้างเหมือนเขานะครับ การมีรายชื่อทั้ง 23 รายชื่อนะที่ผมพูดไปเมื่อคลิปที่แล้วนะผมก็พูดตรงไปตรงมานะว่าเป็นรายชื่อที่อ่อนที่สุดเท่าที่ผมเห็นการทำทีมของอิชิมา แน่นอนครับก็จะมีเพื่อนเห็นแย้ง บอกว่านักเตะคนนี้เนี่ยผมไปดูวันนั้นนะเล่นดี เล่นดีมากๆเลยในแมตช์ที่ลงเล่นกับไทยลีก นะครับผมก็พูดไปแล้วครับว่า ถ้าเราเอาเกณฑ์ไทยลีก เรามาเป็นตัวเกณฑ์นะ ท่านจำฟุตบอล U17 ได้หรือไม่นะครับที่เราเอาทัวร์นาเมนต์ในย่านอาเซียน และการแข่งขันในลักษณะฟุตบอลนักเรียนนะ มาเป็นเกณฑ์นะว่าเด็กเราเก่ง เด็กเราเล่นดี และเราก็นะครับไม่ให้ความสนใจนะครับกับนักเตะที่มีโปรไฟล์สูง นักเตะมากมายหลายคนนะครับ ที่เขามีโปรไฟล์ดีๆมาจากเมืองนอกเราก็ไม่เอานะครับ โดยที่เรายึดมั่นใน squad ทีมของเราวิธีการเล่นของเรา จุดนี้นะครับเป็นจุดที่ มันถึงบางอ้อและเราก็ช็อกกันทั้งประเทศมาแล้ว และครั้งนี้นะครับ ทีมชาติไทยของเราวนเวียนนะครับ ดึงนักเตะในเกรดที่ยังไม่ถึงนะ จากไทยลีกเราขึ้นมานะตั้งแต่กลางปีที่แล้วนะครับ ดึงขึ้นมานะครับ เราก็ได้นะครับตะแกรงกองนะได้วิลเลียมไวเดเชอร์ได้หลายๆคนเบนเดวิด ก็ถือว่าเป็นผลดีนะครับ ตอนนั้นมันหลั่นล้าได้นี่ครับ มันเป็นทัวร์นาเมนต์ International A Match ตอนนั้นมันชิวๆได้นี่ครับ เพราะมันคือ AFF แต่ผมอยากจะย้ำเตือนจิตสำนึกของแฟนบอลไทยนะ ผมขอย้ำเลยนะ ว่าถ้าท่านอยากจะเห็นทีมชาติไทยเราก้าวหน้าไปรวมทั้งนะทีมงานสเกลด้วย ท่านประเมินยังไงกับทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์แห่งชาติเอเชีย นะครับ ว่าทัวร์นาเมนต์นี้มันสำคัญในระดับไหน ท่านลองไปถามเกาหลีญี่ปุ่นดู นะครับ ไปถามอุซเบกิสถาน ไปถามซาอุดิอาระเบียนะ ไปถามทีมอย่างชาติอย่างบาเรนนะครับ ไปถามทีมชาติอินโดนีเซียดู นะครับ ที่เขามีทัศนคติมุมมองนะครับ ที่เขาเห็นวิธีการขึ้นไปสู่ระดับท็อปของเอเชียแล้วเนี่ย ให้เขาบอกท่านนะว่ามันสำคัญขนาดไหนในทัวร์นาเมนต์เมเจอร์ นะครับ ไอ้ที่ผ่านมาเนี่ย ผมไม่คัดค้านเลยเกี่ยวกับการสร้างทีม เพราะผมคิดว่านะ ตั้งแต่ต้นปี 2024 ตั้งแต่ มาดามแป้งขึ้นดำรงตำแหน่งแล้วมาซาดะอิชิมาคุมทีมเนี่ย ความโดดเด่นทางด้านแท็กติกของอิชิเนี่ย ผมนิยมชมชอบทางด้าน passion ความซื่อตรง ความตรงไปตรงมานะครับ และมุมมองที่พยายามที่จะ สร้าง อุดมคติที่ดีนะในการ สร้างฟุตบอลในทีมชาติ แต่นะครับ ตัวผู้เล่นของเรานะ ตอนต้นปี 2024 ถ้าท่านจำได้เดือนมกราคมอะ ที่เราสามารถชนะคีร์กิสถานได้แล้วไปเสมอโอมานกับเสมอซาอุดิอาระเบียได้ที่ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบสุดท้ายนะ ถ้าท่านจำได้ว่าทีมของเราตอนนั้นน่ะ มี passion ที่ดีมาก และเล่นได้ดีด้วย เพียงแต่ว่าเหตุที่เราไม่สามารถที่จะเก็บชัยชนะได้มากกว่าการเสมอหรือแพ้ เพราะ เรายังมีนักเตะที่ยังไม่สมบูรณ์ ตอนนั้นแบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตายังไม่ peak นะครับ ผมเองเนี่ยดูบอลมาตลอดทั้งปีนะจับตาการทำงานของโค้ชอิชิมาโดยละเอียด ผมไม่เคยหลุดสมาธิเลย และผมก็ทราบสถานการณ์มาตลอด จนเรามาตกรอบฟุตบอลโลก นะครับ ต้องขอบคุณนะครับ แฟนประจำนะครับ คุณประภาส ที่มาคอมเมนต์นะครับ บอกว่าคุณประภาสบอกว่านะ ผมดูทีมชาติไทยชุดใหญ่แล้วไม่นิ่งเลย ยังไม่มีตัวจริงตัวที่จะพาทีมชาติไทยไปบอลโลกเลย ผมเห็นจบเกมเมื่อไหร่ก็บอกว่าแก้ไข แต่การจบสกอร์ไม่ได้รับการปรับปรุงหรือแก้ไข ยิ่งเล่นยิ่งถอยหลังลงไปกว่านัดที่เจอสิงคโปร์ นัดที่เจอสิงคโปร์คุณประภาสคงอาจจะหมายถึงนัดที่เราตกรอบฟุตบอลโลกนะที่เราไม่สามารถ เอาชนะสิงคโปร์ได้เกิน 3 ลูกนะครับ นัดที่เจอสิงคโปร์รอบคัดเลือกฟุตบอลโลก หลังจากนั้นมาผมก็คิดว่าจะแก้ไขเรื่องจบสกอร์ให้ได้ แต่ไม่มีเกมไหนเลยที่ทำได้ ยิ่งถอยหลังลงไปอีก อันนี้เป็นมุมมองถึงแม้ว่าจะเป็นมองแค่เรื่องการจบสกอร์ แต่มุมมองของคุณประภาสเนี่ยคือคนที่รักบอลไทยนะครับ เขารู้สึกผิดหวัง เขารู้สึกผิดหวัง นะครับ ถึงแม้ว่า ในระยะต่อมาเนี่ย หลังจากที่เราตกรอบฟุตบอลโลก และเราก็ช็อตไปช่วงหนึ่งอิชิกลับบ้าน พอกลับมาแล้วมาพูดคุยกันว่าจะสร้างทีมชุดใหม่ นะครับ การสร้างทีมชุดใหม่เนี่ยที่จริงแล้วเนี่ยมันควรจะระดมความคิด และมีนโยบายเป็นลักษณะคล้ายธรรมนูญคุยกัน ระหว่างสมาคมฟุตบอลแล้วก็โค้ชอิชิให้ออกมาอย่างชัดเจนเป็นรูปธรรม นะครับ แน่นอนครับโค้ชอิชิจะต้องทำหน้าที่อย่าง100%ในฐานะเฮดโค้ชไม่ว่าจะเป็นการใช้ แท็กติกวิธีการหรือว่าการเลือกตัวผู้เล่น แต่ที่ผ่านมาเหมือนคุณประภาสพูดแหละ นับวันยิ่งแย่ลงครับ นับวันยิ่งถอยหลังลงคลอง เหตุที่ผมบอกว่ามันเป็นศักราชใหม่ฟุตบอลไทยในปี 2024 ผมไม่เคยลืม เหตุที่ผมบอกว่าต้องรักษาโค้ชอิชิไว้ ผมไม่เคยลืม เกี่ยวกับเรื่องด้านแท็กติก ผมไม่เคยลืมครับ แต่ตอนนี้ผมทนไม่ได้ที่จะมองเห็นทีมชาติไทยเราเนี่ยถอยหลังลงคลองไปเรื่อยๆนะครับ ทีมงานสเกลหรือทีมงานได้หลายคนเนี่ยที่ทำทีมเนี่ยหรือว่าคนที่ ลุ้นนะครับ ช่วยอิชิก็อาจจะบอกว่า ทำไมคุณภคินไม่รอดูก่อนล่ะ เด็กกลุ่มนี้เนี่ยเขาเป็นเด็กที่มีฝีเท้าดีมากนะครับ สร้างผลงานได้ยอดเยี่ยมมาก นะในไทยลีก ได้หลายคนก็ถือว่าเป็นตัวหลักตัวแกนที่ดี คือจริง ๆ แล้วนะครับ ผมจะบอกอะไรให้นะ ผมพูดมาไม่รู้กี่คลิปต่อกี่คลิปแล้ว ว่าถ้าเราเอามาตรฐานไทยลีกในการสร้างทีมชาติเนี่ย เราจะวนอยู่ในลูปเดิมแล้วเราจะไม่ไปไหนมาไหนเลย ตอนนี้วิธีการของอิชิ คือการสร้างทีมภายในประเทศ ในเทคนิคการพัฒนาฟุตบอลครับ แต่ตอนนี้อิชิไม่ได้สร้างทีมโปร แต่ตอนนี้นะครับ เมื่อเราเหยียบเข้ามาสู่ทัวร์นาเมนต์หลักนะทัวร์นาเมนต์ใหญ่ คือชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียไม่ว่าจะเป็นรอบคัดเลือกรอบสุดท้าย นี่คือการเอาจริงนะครับ นี่คือการรบจริงละนี่คือการประกาศสงครามรบกันแล้ว ไม่ใช่การซ้อมรบนะครับ แพ้เติร์กเนี่ยก็คือตกรอบนะโอกาสตกรอบมากกว่า 50%นะผมจะบอกให้ อาจจะมีโอกาสงูกินหาง แต่ถ้าทีมเราไม่นิ่งแบบนี้นะ โอกาสที่เราจะไปพลาดท่าแมตช์ที่ 2 ให้กับศรีลังกามีสูงมาก เพราะว่าลำพังที่เรามีสุพนัทเหมือนตาท่านจำได้ไหม มีสุพนัทเหมือนตานะมีนักเตะนิโคลัสมิเกลสัน มีนักเตะที่อยู่ในคลาสระดับเอเชีย นะครับพีเจทุกคนนะและเล่นในบ้านเราแท้ๆนะครับ และนัดไปเยือนจะเป็นอย่างไรนะ ในนัดแรกที่เราเล่นในบ้านเนี่ยกว่าเราจะเอาชนะ ทีมชาติศรีลังกาได้ก็หืดแทบจับนะ เกือบจะไปไม่รอด รอดแหลไม่รอดแหลได้หนึ่งประตู นะครับ เรายิงประตูเยอะจริงแต่มันไม่เข้าอะถ้าคงจำได้นะ ในการแข่งขันกับศรีลังกา และที่นี้เติร์กเมนิสถานท่านดูสถิติเขาบุกไปเอาชนะ ทีมไชนีสไทเปได้ถึงบ้านนะครับในแมตช์แรก และชนะในสกอร์ที่สูงกว่าเราด้วย เขาชนะไชนีสไทเปมา2ประตูต่อ1เป็นการไปเยือนนะครับ และตอนนี้นะครับเราต้องบินไปหาเขาถึงเติร์กเมนิสถานแข่งในสนามหญ้าเทียม ท่านยังจำแมตช์ที่เราแทบเอาตัวไม่รอดตอนที่เราไปแข่งสนามหญ้าเทียมกับฟิลิปปินส์ได้หรือไม่ ทั้งๆที่ตอนนั้นเรามีนักเตะ เต็มทีมที่คิดว่าเป็นตัวหลักตัวแกนอยู่พอสมควรนะช่วงฟุตบอลเอเวฟท่านจำได้ไหม ตอนนั้นผมยังคิดว่าทีมเรายังอ่อนอยู่เลย ทั้งๆที่มีสุพนัทเหมือนตาผมต้องพูดเรื่องการแบกทีมไงครับ สุพนัทเหมือนตานะ มีนิโคลัสบิเกลสัน มีสุประโชคนะครับ มีพี่เจ มีโทนทานเข็มดี ผมยังคิดว่านักเตะเหล่านี้แบกทีมจนหลังหัก ขนาดเรามีตัวแกนนะวีระเทพป้อมพันธ์สลับลงมานะ ผมยังคิดว่านักเตะเหล่านี้จะหลังหักนะครับ หลังหักคาสนาม เพราะระดับฝีเท้าระดับฟุตบอลมันไม่เสมอกัน และ passion ในการแข่งขันตกลงจากการแข่งขันชิงแชมป์ชาติเอเชียตอนต้นปี ฮวบฮาบครับ จะมีโดดเด่นขึ้นมาเฉพาะฝีเท้าของศุภณัฏฐ์เท่านั้น นะครับ ทีมเรานะ ตอนปลายปีอาจจะสมบูรณ์มากขึ้นนิดหน่อยแต่ยังไม่ถึงระดับโปรนะ กับตอนชิงแชมป์เอเชียในรอบต้นปี 2024 แต่ระดับฟุตบอลของเราเนี่ยมันลดลงไปเยอะเลย มีโดดเด่นเฉพาะฝีเท้าเป็นรายบุคคล ระบบทีมนะครับ การเชื่อมต่อ นะครับแท็กติก สิ่งต่างๆเหล่านี้ drop ลงทั้งหมด ทำให้เราเอาตัวแทบไม่รอดในการแข่งขัน AFF นะครับ เราพ่ายแพ้นะกับทีมในย่านอาเซียน เราต้องลุ้นใจขาดหัวใจจะวายนะกับการแข่งขันกับสิงคโปร์แข่งขันกับฟิลิปปินส์ มันเป็นเรื่องที่น่ารันทดมาก นะครับขนาดเรามีตัวแกนนะที่คนทุกคนใจหายว่าเราขาดวิลเลียมเวเดเชอร์นะ เรามีวิลเลียมเวเดเชอร์มีแพทริกกุตาฟสัน นะครับ เรามีนิโคลัสมิเกลสัน เรามีโจนาธานเข็มดี เรามีเอเลสดอเลาะเรามีพี่เจชนาทิพย์ เรามีสุภโชคสารชาติ ขนาดนี้ผมยังบอกว่าทีมยังอ่อนอยู่เลย และวันนี้นะครับนักเตะตัวแกนทั้งหมดหลุดออกไปจากทีม และผมไม่รู้ว่านะครับคิดยังไงครับในการฟอร์มทีมชุดใหม่ขึ้นมา โดยที่เราไม่เอานักเตะเกรดเอเชีย หรือเกรดระดับโลกเข้าทีมเลย เราประมาทและดูถูกทัวร์นาเมนต์ระดับเอเชียอย่างยิ่ง เราประมาทเติร์กเมนิสถาน เราประเมินอินเดียต่ำ และเราประเมินไทยลีกของเราสูงเกินไป ในการที่จะเอานักเตะระดับปานกลางของไทยลีกขึ้นมาติดทีม ซึ่งผมไม่เชื่อว่านักเตะที่เข้ามาติดทีมนะ ที่เป็นรายชื่อที่เข้ามาใหม่ๆทุกคนตอนนี้แทบจะเต็มทีม โดยที่แกนหลักของเราติดธุระปัญหาบาดเจ็บบ้างงอมแงมไปหมด เราเอาทีมใหม่ขึ้นมาแทบจะทั้งทีม ต้องยอมรับนะเหลือแค่สุภโชคสารชาติ นะครับอยู่ในทีม แล้วการ comeback กลับมาของศุภชัยใจเด็ด เอเลียสดอเลาะ แทบจะเท่านั้นเองครับ ที่เหลือเอกนิษฐ์ปัญญานะ เจ้าเท่เจริญศักดิ์วงกรได้ลงที่ไหนเลยครับ ที่ญี่ปุ่น นะครับ อาจจะมีแมตช์ฟิต นะครับ แต่การเคลื่อนที่การเล่นความสัมพันธ์ในทีมเป็นอย่างไรบ้าง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะเก็บตัว 2 วันซ้อม 2 วันก่อนจะลงแข่งกับอินเดียเนี่ย นั่นคือความหายนะผมจะบอกให้ เพราะว่านักเตะทุกคนที่เข้ามาร่วมทีมเป็นนักเตะระดับปานกลางทั้งสิ้น นะครับ ถ้าเราเลือกนักเตะที่เป็นอดีตทีมชาติที่มีฝีเท้าที่ได้มาตรฐานเชื่อขนมกินได้มากกว่านี้หน่อยนะ เข้ามาติดทีม เพื่อที่จะประคองทีมของเราเนี่ย นะครับ ให้มีความรู้สึกว่ามีความมั่นคงบ้าง ท่านเข้าใจคำว่าเสถียรภาพและความมั่นคงไหม แต่นี่มันไม่มีเสถียรภาพเลยทีมทั้งทีมไม่มีเสถียรภาพ เราเห็นแค่ว่า นักเตะอย่างอิรฟานดอเลาะเนี่ย ฉูดฉาดมากกระชากลากเลื้อยเล่นดี แต่ตอนที่อิรฟานที่จะ มีไอเดียในการส่ง ท่านเห็นอิรฟานลากไปถึงจุด นะครับ หลังเส้นนะครับ แล้วก็ cut back เข้ามาทุกครั้ง มีกี่เปอร์เซ็นต์ที่มันสำเร็จ อันที่ผมพูดไม่ใช่ว่าน้องเขาเล่นไม่ดีนะ น้องเขาเล่นดี แต่มันยังต้องลงกระชังปลาแล้วก็เลี้ยงไปอีกสักระยะหนึ่งครับ ถึงจะเรียกว่าติดทีมชาติในระดับโปรได้ พิธีวัฒน์เนี่ยเขาเก่งจริงนะ อยู่บุรีรัมย์อะ แต่เขาจะเล่นกับใครครับ ถ้าเราจะมาเชื่อมต่อพิธีวัฒน์เข้ากับพีรดลฉ่ำรัศมี นะครับ แล้วทีนี้เนี่ยเราเคยเอามาผสมกันตรงนี้ในการเชื่อมต่อไปหาแดนกลางแดนรุก นะครับ ซึ่งเราอาจจะหวังนะที่จะนะครับมีนักเตะเบนเดวิดแต่ผมสังเกตดูเบนเดวิดได้ลงสนามน้อยมาก นะครับ และการลงสนามของเบนเดวิดเนี่ยก็ไม่สามารถจะเชื่อมต่อเกมกับใครได้เลย เพราะว่ากันธนวัฒน์ก็โดน ไม่ได้มาครั้งนี้ เจ้าแบงก์ก็บาดเจ็บพาทิกก็ทับสันก็บาดเจ็บ นักเตะในเจนเดียวกันที่เล่นเข้าขาในลักษณะ วิลเลียมเบเดเชอร์เนี่ยก็ไม่มี จินตนาการในการทำเกมเนี่ยผมรู้ว่าอิชิเนี่ยใช้วิธีการนะ ดูผลงานนะมีการวิเคราะห์ในลักษณะสมัยใหม่ อันนี้ผมเข้าใจ และทีมงานเขาต้องนั่งจิ้มกันแหละทีเนี้ย จิ้มกันว่าคนนี้เล่นได้แบบไหน คนนี้วิ่งเร็วขนาดไหน คนนี้มีผลงานอย่างไร คนนี้สามารถเข้ากับระบบของอิชิได้หรือไม่ก็วางแผนกันลักษณะเป็นคณิตศาสตร์ หรือวางแผนเป็นลักษณะที่เป็นวิทยาศาสตร์ อันนี้ผมเข้าใจ แต่ทีนี้พื้นฐานนะ พื้นฐานของการวิเคราะห์นะ มันอยู่ในระดับไหนล่ะครับ ระดับไทยลีกครับ มันไม่ได้อยู่ในระดับเอเชียเลย ผมต้องบอกว่าเราจำ U17 เราได้ไหม ที่ไปชนกับทีมระดับเอเชียมันชนกำแพงอะนะครับ แล้วลองดูสิครับ ทีมที่ไม่เคยรวมทีมกันแบบนี้นะ ไม่มีแกนหลักด้วย ไม่มีแกนหลักด้วย น่าห่วงใยที่สุดก็คือแดนกลาง คนนี้ก็เก่ง คนนี้ก็เก่ง เก่งในไทยลีกแต่ไม่เคยเล่นร่วมกัน เบนเดวิดก็เก่ง พิธิวัฒน์ก็เก่ง หลายๆคนก็เก่งนะครับ แต่ไม่เคยเล่นร่วมกัน มันจะเกิดอะไรขึ้นในการซ้อม2วันแล้วเจอกับอินเดีย นะครับ แล้วทีนี้นักเตะที่คุ้นเคยกันนะครับ ถ้าเราบอกว่าเราต้องการทีมเวิร์ก เราก็มาให้เหตุผลว่านักเตะที่เคยมาติดเนี่ยสามารถเล่นทีมชาติไทยได้แล้วก็ควรจะคนใหม่ขึ้นมา โอ้โหครับทีมชาติไทย เป็น สนามสาธารณะเหรอครับเป็นส้วมสาธารณะเหรอครับว่าใครเข้าได้เหรอครับ จะเอาให้ทุกคนในประเทศไทยติดทีมชาติไทยหมดเลยเหรอครับ นี่มันเป็นการพัฒนาเหรอเนี่ยเรากำลังเอาทีมชาติไทยชุดใหญ่เรากำลังพัฒนานักเตะในไทยลีกอะ เพื่อจะให้มีตราติดหน้าอกว่าเป็นทีมชาติกันเกือบทั้งหมดน่ะ มันคงจะเป็นประเทศเดียวในโลกนี้นะ ที่ลีกในประเทศเนี่ยมีนักเตะทีมชาติมากที่สุดในโลก และเราไม่เคยเอานักเตะทีมที่เล่นใช้ได้เข้ามาติดทีมเลยเพราะว่าหลังจากนั้นนะเขาก็แบกเขาก็เจ็บเขาก็เล่นต่อไม่ได้ แล้วหลังจากนั้นนะนักเตะคนนั้นน่ะ ก็อาจจะ drop ก็มาเล่นต่อไม่ได้แล้วก็วนเวียนขึ้นมาใหม่ๆเรื่อยๆ นะครับจะเอาใครก็ไม่เอาใคร เล่นเราตอนนี้เรากำลังเล่นเหมือนเก้าอี้ดนตรี นะครับ คือใครก็ได้ วนเวียนกันมานะครับ ผมว่ามันไม่ถูกต้องแล้วล่ะครับเพราะว่า มีคนมาท้วงติงนะว่าทำไมคุณภคินเนี่ยพูดเหมือน ไม่ save โค้ชอิชิอะไรประมาณเนี้ย คือจริงๆมันต้องแยกแยะนะครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ถ้าให้ผมเลือกนะครับถ้าให้ผมเลือกนะ ระหว่างโค้ชคนหนึ่งกับทีมชาติไทยผมเลือกทีมชาติไทยนะครับ ชัดเจนไหม ถ้าให้ผมเลือกระหว่างทีมชาติไทยกับโค้ชคนหนึ่งผมเลือกทีมชาติไทยนะครับ ถ้าโค้ชคนนั้นทำหน้าที่ได้ดีนะ ทำหน้าที่ได้อย่างมีสมเหตุสมผลนะ ครับเหมือนผมขับรถเป็นเนี่ยผมรู้ว่ามันจะชนกันตอนไหน นะขับรถมาได้หลายปีถ้าท่านมีอายุพอสมควรแล้วนะครับ ขับรถมาเยอะนะเดินทางบ่อย ท่านจะรู้ว่ามันจะมีอุบัติเหตุตอนไหน ในประสาทสัมผัสเราที่เห็นเนี่ย ในเมื่อเรามองดูแล้วเนี่ย มันมีคอมเมนต์เพื่อนหลายๆคนบอกว่ามันมีอะไรหรือเปล่าในสมาคมมันเป็นเรื่องของ สโมสรหรือเปล่ามันเป็นเรื่องของ การ นักเตะในแต่ละสโมสรหรือเปล่าสังเกตดูครั้งก่อนก็มีแต่ทรูแบงคอกมาติดครั้งนี้ ก็มีแต่ BG ปทุมบางครั้งก็มีบุรีรัมย์เข้ามาติด คือมันจะเหมือนกระแสลมมาวูบวาบวูบวาบเพราะอะไรบางสิ่งบางอย่าง ผมบอกไว้เลยครับว่า ตอนนี้เนี่ย ผมสงสารเพื่อนๆมากๆเลยที่รักฟุตบอลไทย และเชียร์ฟุตบอลไทยอย่างบริสุทธิ์ใจนะที่มาฟังรายการผมสงสารจริงๆไม่รู้ว่าเล่นอะไรกันอยู่ทำอะไรกันอยู่ครับ และตอนนี้เหมือนเล่นเด็กขายของกันในเลือกนักเตะมาติดทีมชาติเนี่ย โดยมีความคิดในมุมแคบๆเพียงว่านักเตะคนนี้เล่นดี นะครับ แล้วเราก็บอกว่าจะเอานักเตะที่ลงเล่นเนี่ย ในทีมชาติไทยชุดต่างๆเนี่ยจะเอาฟอร์มปัจจุบัน นักเตะหลายคนไม่ได้ลงเลยนะครับหรือลงไม่สม่ำเสมอ ลงและสร้างผลงานไม่ได้ก็ยังมีรายชื่อติดในทีมนี้ และที่มันน่าเสียใจที่สุดและเจ็บปวดที่สุดที่แฟนบอลไทยนั่งดูอยู่ตอนนี้คือ แมตช์ที่จะลงแข่งขันในครั้งนี้เนี่ย ที่เรามีทีมแบบนี้เนี่ย ในระดับเมเจอร์ของฟีฟ่า ซึ่งทุกชาติที่เขามีทีมชาติทั่วโลกเนี่ยเขาให้ความสำคัญสูงสุดครับ เขาไม่ทำเล่นเลยเขาเอาจริง แต่เรากลับดึงเอราวัณกาเย่ไปเล่นU23บอกว่ามีการจองตัวเอราวัณแล้วเพื่อจะไปเอาแชมป์ซีเกมเนี่ย เราป่วยกันหรือเปล่าครับ ตรรกะเราป่วยกันหมดทั้งประเทศเลยในวงการฟุตบอลเนี่ย ป่วยหนักด้วยนะครับต้องรักษาแล้วนะครับ แต่ผมยังเชื่อมั่นในตัวมาดามแป้งนะเชื่อมั่นในตัวโค้ชอิชิ แต่ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นตอนนี้นะ เป็นสิ่งที่ผมคิดไม่ออก ว่ามันกำลังเกิดอะไรขึ้นกับวงการฟุตบอลไทยที่เรากำลังถอยหลังลงคลองกันเนี่ย ทำไมเราไม่มานั่งนะครับทำไมท่านไม่นั่งคุยกัน และทำให้มันเป็นรูปธรรมว่าโอเคนะถ้าเราจะไม่ทำทีมโปรโดยการรวมนักเตะของไทยที่เก่งที่สุดในโลกเนี่ย ต้องใช้คำนี้เลยนะ มารวมกันเพื่อที่จะใช้แท็กติกของโค้ชอิชิ และแบ่ง part ในการพัฒนาไปอีกส่วนหนึ่งอ่ะคนละส่วนกันเลย ให้ใครก็ได้ไปรับผิดชอบพัฒนาลีกพัฒนานักเตะที่ยังไม่เก่งพัฒนาเยาวชนของเราเนี่ยให้ดันหลังขึ้นมาได้แล้วทีมชุดใหญ่เราต้องพุ่งไปให้ได้ ต้องสามารถเสมอหรือชนะซาอุดิอาระเบียให้ได้ตั้งเป้าตรงนั้นนะ จะได้ไม่ได้อีกครั้งหนึ่ง ทำไมเราไม่นั่งคุยกันแบบนี้ครับ แล้วเราจะมาพัฒนาอะไรในทีมชาติไทยชุดใหญ่ และการพัฒนาของท่านแต่ละครั้งท่านรู้ไหมว่าท่านทำร้าย หัวใจของแฟนบอลไทยเนี่ย นะครับเล่นแย่ครั้งหนึ่งเนี่ย แฟนบอลไทยหัวใจแตกสลายไปหมื่นคน เล่นแพ้ครั้งหนึ่งแฟนบอลไทยหัวใจแตกสลายไปแสนคน ท่านกำลังทำลายคนที่รักท่านนะครับตอนนี้ และแฟนบอลไทยเหล่านั้นนะผมเชื่อว่ามีหลายคนที่มองฟุตบอลออกด้วย รันทดใจอย่างยิ่งกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ ถ้าคิดว่าเอาโอเคนะไม่เอาเวนี่แหละไม่เอาเวนักเตะยอดเยี่ยมที่สุดในโลก แต่เราจะเอาเวนักเตะที่สร้างขึ้นมาจากไทยลีกของเราเนี่ย ในการที่จะมาเป็นทีมชาติของเรา ทำไมเราสร้างไม่เสร็จสักทีครับ ในเมื่อวิลเลียมเวเดเชอร์ใช้ได้แล้วแล้วหายไปไหนครับ หายไปไหนตั้งทัวร์นาเมนต์2ทัวร์นาเมนต์ นะครับ นักเตะที่หายไปนี่เยอะเลยที่ฝีเท้าใช้ได้แล้วเราก็เหมือนไปใหม่ๆเรื่อยๆเหมือน one night stand ไปเรื่อยๆเนี่ยมันใช้ได้ที่ไหน นะครับ หรือเหมือนที่ผมพูดในต้นคลิปไงหรือเราต้องการให้ ตาช้างศึกเนี่ยไปติดบนหน้าอกของนักเตะทุกคนในไทยลีก เพราะว่าผมดู squad ทีมนี้แล้วเนี่ยผมคิดว่านักเตะแทบจะทุกคนในไทยลีกสามารถติดทีมชาติได้แล้วครับ ซึ่งผมก็อธิบายรายละเอียดเหล่านี้ไปแล้วนะว่า นักเตะ ในบ้านเราเนี่ยยังไม่สามารถจะสู้กับระดับเอเชียได้ญี่ปุ่นเขายังไม่เอาเลย ผมถามว่า squad ทีมที่ท่านจัดตอนนี้23ตัวเนี่ย ยกเว้นนะฮะพี่เจนะยกเว้นนักเตะที่ผมคิดว่าผ่านนะหลายคน ที่จัดมาเนี่ย เจลีกเขาเอากี่คนครับ ผมถามว่าเจลีกเขาเอากี่คน และจุดมุ่งหมายเราจะต้องสู้กับญี่ปุ่นใช่ไหมในอนาคตเนี่ย นะครับ ในเมื่อเจลีกเขาไม่เอาแล้วเนี่ย แล้วผมถามว่าญี่ปุ่นนะครับที่บอกว่าเป็น Japan Way เนี่ยเขาเอานักเตะในเจลีกกี่คนมาติดทีมชาติครับ นักเตะในเจลีกมีกี่คนเป็นนักเตะทีมชาติ นับหัวได้ครับ แต่เนี่ยนักเตะไทยทุกสโมสรมีแต่ทีมชาติคนนี้ก็ทีมชาติคนนี้ก็ทีมชาติ นะครับแต่ทีมชาติคนละ 2-3 แมตช์ แบ่งปันกันไป เหรอครับ มันไม่ถูกนะครับแบบนั้นน่ะ คนที่เจ็บช้ำน้ำใจที่สุดคือแฟนบอลทั่วประเทศนะครับที่นั่งดูการกระทำแบบนี้มาครึ่งปีแล้ว ไอ้เรื่องแบบนี้ผมบอกแล้วครับผมไม่ได้ว่าตัวบุคคลนะครับแต่ผมพูดตรงไปตรงมาว่าสิ่งนี้ถ้าให้ผมเลือก ผมต้องเลือกทีมชาติไทยและผมต้องเลือกแฟนบอลที่เขารักบอลไทยจริงแฟนบอลที่เขารู้เรื่องฟุตบอลจริงเนี่ย แล้วเราก็มาบ่นว่าแฟนบอลไปดูบอลนอกกันหมดแล้วไม่มีใครดูบอลไทย นะครับก็เพราะระบบมันเป็นแบบนี้ นะครับ นี่แหละครับคือปัญหาที่ผมบอกว่า ถ้าเราคิดนะครับที่จะดีขึ้นกว่านี้นะครับ เราทำดีมาแล้วเมื่อปีที่แล้ว เราอย่าทำลายนะครับสิ่งที่ดีๆที่มันเกิดขึ้นด้วยตัวของเราเองเลยนะครับและทุกวันนี้เนี่ยผมไม่สนุกด้วยนะทีมงานสเกล ตัวผู้เล่นผมไม่สนุกด้วย นะครับผมไม่ตื่นเต้นด้วยกับนักเตะที่เล่นฉูดฉาดเนี่ย ผมมองว่าเขาจะเล่นรอดหรือเปล่าแค่นั้นเอง ภาพรวมของทีมจะเป็นยังไง เขาเล่นฉูดฉาดก็จริงแต่พอไปเจอของจริงเหมือนนักเตะ U17 U20 เราไปเจอของจริงเราไปเชียร์เล่นไม่ออกกันสักคนครับ เล่นกันคนละชั้นเลย บทเรียนครั้งแล้วครั้งเล่าเราไม่เคยจดจำ เรายังสนุกเหมือนเด็กๆที่ไม่รู้เรื่องนะครับ เหมือนเด็กๆจริงๆครับ เรายังไม่เริ่มต้นเลยที่เราจะพัฒนาในลักษณะที่จะทำทีมในระดับอาชีพ สิ่งนี้เดี๋ยวเราดูกันต่อไปครับเพราะว่าผมคิดว่านะ ยังไงก็ตามแต่นะสักวันหนึ่งทีมไทยจะเป็นทีมระดับอาชีพแต่ทีนี้ผมก็ไม่เห็นด้วยนะที่จะเอาโค้ชยุโรปมาทำแทนอิชิ ในอีกแง่มุมหนึ่งเพราะว่าโค้ชยุโรปเนี่ย เขาจะไม่มีความละเอียดทางด้านนี้ นะครับเขาจะมีบางอย่างที่หลุดถึงเขาจะเก่งขนาดไหนก็ช่างดูตัวอย่างโค้ชมาโน่ครับก็มีสิ่งที่ผิดพลาดเหมือนกัน นะครับแต่โค้ชญี่ปุ่นละเอียดกว่า แต่ตอนนี้ผมไม่เข้าใจเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น กับวิสัยทัศน์ของอิชิ เนี่ยตรงนี้ผมไม่เข้าใจว่าเขากำลังจะมุ่งไปสู่จุดไหน นะครับผมดูแล้วเนี่ย คือพูดง่ายๆว่า1 บวก 1ก็ได้2อ่ะ แต่ตอนนี้เนี่ย เขากำลังบอกว่า1 บวก 1ได้4อ่ะ ผมนั่งวิเคราะห์ตรรกะตรงนี้ของอิชิ และวิธีการสเกลและวิธีการทำทีมของทีมงานเนี่ย ผมยังคิดไม่ออกว่านี่เขาใช้หลักการอะไรเนี่ย ในการมีมุมมองและในการทำแบบนี้ มาถึงวันนี้ ยิ่งทำไปนะผมยิ่งมองนะมีเพื่อนบางคนบอกว่าผมเคยด่าเลยนะว่า มาบอกว่าโค้ชญี่ปุ่นเนี่ยจะมาทำให้ทีมไทยเราแย่หรือเปล่าแม้กระทั่งแฟนบอลเวียดนามก็เคยมาคอมเมนต์ในรายการผมว่า ไปเชื่อโค้ชญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมาทำลายทีมชาติคุณ นะครับ ผมนั่งนึกไปนึกมาผมด่าเลยนะว่าคุณมาพูดยังไงโค้ชอิชิได้ยังไง คุณมาพูดยังไงกับทีมงานทีมชาติไทยได้ยังไง ผมที่ผมพูดวันนี้ได้เพราะผมปกป้องมาตลอดนะ ผมเชียร์มาตลอด ผมชื่นชมมาตลอด แต่ณวันนี้เนี่ย มันเป็นสิ่งที่อ่อนยวบจนเรารู้สึกว่า เฮ้ยถ้าอ่อนขนาดนี้มันจะพังแล้วเนี่ย เหมือนเราขับรถเนี่ย ถ้าเราไม่แตะเบรกตอนนี้ชนแน่ นะครับ เข้าใจภาษาผมนะถ้าใครขับรถเป็นนะ ถ้าไม่แตะเบรกตอนนี้ชนแน่ อย่าว่ากลับถึงบ้านหรือขับให้ดีเลย เอาแค่เอาชีวิตรอดให้ได้ก่อนในโค้งเนี้ยมันไม่รอดแล้วตอนเนี้ย ถ้าเข้าโค้งแบบนี้ไม่รอดแน่ นะครับเพราะเด็กๆเรายังเจียวจ้าวอยู่ในรถยังคิดว่ามันเป็นแสงไฟสนุกสนานเลือกตัวกันมันเลยสนุกเลยในไทยลีกมาติด นะครับ คือตอนนี้ทีมชาติไทยเราเนี่ยกำลังก้าวสู่ทัวร์นาเมนต์เมเจอร์แล้วนะครับ และตอนนี้เราควรจะตั้งหลักได้แล้ว ถ้าเราไม่ตั้งหลักตอนนี้นะ ไทม์ไลน์ต่างๆที่แข่งชิงแชมป์ชาติเอเชียรอบสุดท้ายและคัดเลือกฟุตบอลโลกครั้งหน้า มันจะกลายเป็นเรื่องเด็กเล่นไปนะครับ จุดนี้เรายังมองไม่เห็นจุดหมายปลายทางนะ1 บวก 1ยังได้4อยู่เนี่ย1 บวก 2ยังได้4ผมก็งงเหมือนกันนะเนี่ย แต่ยังไงก็ตามแต่นะ ผมก็ยังไม่เห็นด้วยนะที่จะมาขวานผ่าซากเอาเทพเอาโค้ชยุโรปหรือโค้ชเก่งที่ไหนมาเสียบแทน ซึ่งผมคิดว่าทัศนคติของอิชิดีที่สุดแล้ว แต่การกระทำที่เกิดขึ้นตอนนี้กับทีมชาติไทยเนี่ย อันนี้ผมคิดไม่ออกจริงๆมันทำให้แฟนบอลไทยที่รักบอลไทยในมึนงงกันทั้งประเทศตอนนี้ และมีความตรอมใจอย่างมากว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดทีมชาติไทยของเราตกรอบชิงแชมป์ชาติเอเชีย มันคือความแย่และความหายนะครั้งยิ่งใหญ่นะของวงการฟุตบอลไทยทั้งทรัพยากรเรามีมากมาย ทางเลือกเราก็มีมากมาย แต่เราไม่เลือก แต่เราดันมาเลือกทางเลือกที่แย่ที่สุด นี่เป็นสิ่งที่ผมไม่เข้าใจ
รอยยิ้มน้ำตาหยาดเหงื่อความเหนื่อยล้ากำลังใจ ความทุ่มเทความหาญกล้า ศรัทธาแห่งฟุตบอลไทย
วันนี้ฟ้าหม่น ใจคนยังสู้อยู่มีไว้ช้างศึกยังก้าวเดิน สู่จุดมุ่งหมายแห่งชัยวันนี้มุ่งมั่น ไม่เคยหวั่นไหวสู้สุดหัวใจเชื่อมสายสัมพันธ์
คนไทยเรารักบอลไทย เราคือคนไทยหัวใจดวงเดียวกันคนไทย รักบอลไทย เราคือคนไทยหัวใจเราผูกพันกีฬาสร้างชาติสร้างเยาวชนผลิตผลในคืนวัน ก้าวสู่เส้นชัย ด้วยหัวใจเราจะร่วมไป ในทิศทางเดียวกันครอบครัวฟุตบอลไทย
People, we love Thai football. We are Thai people, one heart.
Thai people love Thai football. We are Thai people, our hearts are connected.
Sports build the nation, build the youth. Products of the night, step to the finish line with our heart, hearts.
We'll go together in the same direction.
Thai football family.
วันนี้ฟ้าหม่น ใจคนยังสู้อยู่มีวาย ช้างศึกยังก้าวเดิน สู่จุดมุ่งหมายแห่งชัย วันนี้มุ่งมั่น ไม่เคยหวั่นไหว สู้สุดหัวใจเชื่อมสายสัมพันธ์
คนไทยเรารักบอลไทย เราคือคนไทยหัวใจดวงเดียวกัน คนไทยรักบอลไทย เราคือคนไทยหัวใจเราผูกพัน กีฬาสร้างชาติ สร้างเยาวชน ผลิตคนในคืนวัน ก้าวสู่เส้นชัย ด้วยหัวใจเราจะร่วมไปในทิศทางเดียวกัน ครอบครัวฟุตบอลไทย
People, we love Thai football. We are Thai people, one heart.
Thai people love Thai football. We are Thai people, our hearts are connected.
Sports build the nation, build the youth. Products of the night, step to the finish line with our heart, hearts.
We'll go together in the same direction. Thai football family. Thai people love Thai football. We are Thai people, our hearts are connected.
Sports build the nation, build the youth. Products of the night, step to the finish line with our heart, hearts.
We will go together in the same direction. Thai football family.